หึ
สวัสดีค่ะ เลอแล็กซี่นะคะจาก ซี ซี ไอ อันนี้ปฏิบัติจริงนะคะ คุณขานวดคุณลูกค้าค่ะ ข้อข้อเท้าพลิกเนาะ ข้อเท้าพลิกเนาะได้กี่วันแล้วคะ
สามวันนี้น่ะ
วันนี้วันที่สองหรือที่สาม
สาม
ประมาณที่สามเนาะ ก่อนหน้านี้เดินเจ็บเนาะ ก็ทาทายาตัวนี้เนาะ ทายาแล้วก็นวด นวดที่ข้อเท้าเนาะนี่ข้อเท้า อันนี้คือนวดได้ประมาณสักห้านาทีเนาะ ห้านาทีสิบนาที นับหนึ่งถึงห้านะคะ ตัวยาจะซึมเข้าในในเนื้อเลยเนาะ ประมาณนับหนึ่งถึงห้า แต่เมื่อกี้ทดลองให้เดินละ แกบอกว่า เจ็บน้อยลงมากๆเลย แทบแทบจะหายเลย เจ็บไหมคะยายผิน
เจ็บเจ็บอยู่แต่ไม่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนั้น
เจ็บมุมนี้เนาะ
อืม
เจ็บมุมนี้ แต่ว่าเราก็นวดนวดนวดคลึงทั้งหมดนะคะคุณ ตะตุ่มตะตุ่มด้านนอกเนาะ ตะตุ่มด้านนอกเราจะนวดคลึงทั้งหมดตรงนี้ นวดเบาๆนะคะ ไม่ไม่ไม่ต้องนวดแรง ใครก็นวดได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหมอนวด ซื้อเองใช้เองนะคะ คุณขาเห็นผลค่ะ เนี่ย มันก็จะมีเจ็บอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นการ
อืมนั่นแหละเจ็บตรงนั้นน่ะ
ข้อเท้าพลิกเลยเหรอคะ พับลงเลยเหรอยายผิน
เออจะควบเลย
ดังครวบเลยว่า โอ้ อันตราย แต่ไม่ได้ประคบเย็นน่ะ แกไม่ได้ประคบเย็น จริงๆ ถ้าข้อเท้าเคล็ดหรือแพงแบบนี้หรือว่านั่นเราจะต้องเอาผ้าห่อน้ำแข็งเนาะ แล้วก็มาประคบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะ
ไม่รู้
อ่าอ่านั่นแหละ มันเป็นการลดลดการบวมเบื้องต้น ปวดบวม มันจะลดได้เลย โดยที่ว่ายังยังไม่ต้องไปนวดคลึงมากมาย แค่เอาน้ำแข็งประคบไว้ มันก็จะช่วยได้ยายผินเมื่อกี้ทำท่าเดินแล้วเนาะ
อืม
ดีขึ้นกว่าเดิมเลยเหรอ
ดีดีดี
แรกแรกเลยแล้วมันเดินแล้วมันเจ็บเลยยายผิน
เจ็บสิ
ยายผินลองเดินให้ดูอีกทีดิ อยากเห็นจัง ว่ามันโอเคไหม อันนี้คลึงครั้งที่สองละ
เออ
รู้สึกดีขึ้นไหมคะ
เออดี
อ่ะ
ดีขึ้นเยอะเลย
นี่นี่นี่คุยโดยตรง คุยโดยตรง เดี๋ยวจะหาว่าโม้
เออเรื่องจริงเรื่องจริงเลยเนี่ย
อันอัน อัน คุณคะ อันนี้ไม่ใช่สมรักนะ อันนี้บุ๋มบุ๋มยายผินโอเคไหมยายผิน
โอเค
โอ้ยสมมัวไม่นวดเนาะ
โอ้นี่
เดี๋ยวยายผินจะ
เดี๋ยวนั่งบ่น
ดีขึ้นเลยเหรอ
ดีดีดีไม่ได้ไม่ได้โก
ยายผินลองโยกข้อเท้าดูดิ
ไม่ต้องไม่ได้ไม่ได้
โยกนิดนิดโยกนิดนิด
ไม่ได้โกหกตอแหลเนี่ย
เนี่ยโอ้
ฮะ
ไม่ได้โม้ไม่ได้โกหก
เออ ไม่ได้โม้ได้ไม่ได้โม้จริงบุ๋ม
เออ คุณยายผินกล้าพูดเนาะไม่ได้โกหกตอแหลอุ้ยยายผิน
เออ เนี่ย
หายเลยเหรอ
เอาดิ
แต่มันก็จะเจ็บตรงนี้อยู่นะ
เออมันเจ็บเจ็บตรงนี้แหละแต่เจ็บอยู่
เนี่ยมันจะเจ็บมุมเนี้ยมันเนี่ยเนี่ยมุมตรงเนี้ยที่มันเป็นอาการเนี่ยมันก็จะเจ็บอยู่
ใช่ใช่ อืมอืมนั่นแหละมันเจ็บอยู่
เนี่ยนะเดี๋ยวมันจะดีขึ้น
ธรรมดามันจะจับไม่ได้เลยดิ
อ้าวเหรอ อ๋อปกติจับไม่ได้ดีขึ้นแล้วเนาะ
นี่แหละนี่แหละเออนี่แหละเจ็บ อืม
อ้าวยายผินเดินได้แล้ว
โอ้ก็เดินก็เพกมากเลยแหละ
โอ้ดีจังเลยดีจังเลยขอบคุณมากๆเลย เลอเล็กซี่นะคะคุณ ซี ซี ไอ เนี่ยโอ้ของเขาเห็นผลเขาไปชนะจากต่างประเทศมาเลยเด้
เหรอ
จ้าหลายประเทศมากเลยเขาเป็นตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ยเลยค่ะ เลอเล็กซี่
ก็ดีแน่นอนเอามานวด
ไม่ไม่เนี่ย
ดีจริงเนี่ย
เออเนี่ยพี่ยายผินดีขึ้นเลย
เอาตรงนี้หน่อยดิ
ได้ได้ไม่เป็นปัญหาเนี่ยมันเส้นเดียวกันมันจะมาจากมุมเนี้ย
เออเออเออ
เนี่ยยายผินมันจะมาจากตรงเนี้ยการการเกร็งเนาะ
เห็นไหม อืม
การเกร็งจากการที่เราเดินก่อนหน้านี้ เราเกร็งแล้วมันก็จะล้าวลงเส้นตรงนี้แล้วก็มาเส้นหลังลงมาเอ็นร้อยหวาย
เนี่ยธรรมดามันทำอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย
นั่นเห็นไหมยายผินหายแล้วดีใจด้วย
เออเนี่ยเนี่ย เออเขาท่าไว้ยิ่งงานนี้อาจจะมาอยู่
เออ เออเนี่ย
ให้ไปแจกของ
เดินอีกก็ได้เดินอีกก็ได้
เอาจริงๆเลยไม่ได้โกหกเนี่ย
ลองเดินดู
นั่น
โอ้พี่หัดโอเคละ
หัดอีหลี
นั่น
เอา
เออดีใจด้วยดีใจด้วย
จริง แล้วบริแล้ววันที่สิบสี่มึงจะบริไปนอกงานนะ
ไม่ไม่ดีดีดี
อืม
โอ้ดีใจด้วยดีใจด้วยหนูก็ดีใจ
ดีดีดี นามึงเล่นอะไรมันหายอีกที่บุ๋มบีบอีกทีเอายาใส่อีก
โอเค ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตายละ ดีจัง เดี๋ยวจัดการให้โอ้นี่อันนี้ไม่ได้โม้นะของแท้
เอาเรื่องจริงนี่ไม่ได้ไม่ได้
นี่
ให้อยากตอแหลให้ทำให้ดอก
เนี่ย โอ้ ไม่ไม่ไม่ได้อยากตอแหลโอ้ยพูดดีจัง
อืม
ไม่ใช่คำหยาบนะเป็นคำแบบเอ้ยอาจจะชมก็ได้
ชม
<laughs> เนี่ยคุณขาหนึ่งถึงห้ายาซึมหมดละ นับหนึ่งถึงห้าโดยประมาณเนี่ยโอ้ยยาซึมหมดแล้วคุณคะ อันนี้คนนวดไม่ได้โหมมนะ คนนวดบ่ได้กินนะค่ะพี่น้องณชาณชาจ๋าอันนี้สวัสดีครับแฟนเพจยายบุ๋มก่อน
สวัสดีก่อนเลย
ช่องช่องนี้ลง YouTube เลยนะ
เจ๊กับ
สวัสดีค่ะโรงเรียนก็ไม่ไปไม่สบายกัน
ดูไอ
อ๋อหนูไอหนูไม่สบายโอเคเรื่องของหนู
หนูมีจานด้วย
แต่ยายเนี่ยเดินไม่ไหวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ยาผินเดินไม่ไหว
โอ้ก็จังว่ามันไข้อยู่ก็จะเอาไปโรงเรียนอีหัดบอกว่าต้องเอาไปแล้วมันกวนกู
อืมอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูไม่ได้
ไม่เป็นไร
พักอ่อนขาว่าสนอก
เนี่ย นวดคลึงแค่นี้ค่ะ เนี่ย ก็จะเป็นนวดจากนี่มาเนาะ
แล้วกับ
หนึ่งสองสามปล่อยหนึ่งสองสามปล่อยยายผินรู้สึกดีไหมคะ
ดีดีดี
โอ้ดีใจด้วย
อ้าวยานี่ดีว่ะ
โอเค อ้าวยานี้ดีอ้าว ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
อืม
อันนี้จับต้องได้นะของแท้จับต้องได้
ดีจริง
ยายผินสั่งเดี๋ยวหนูหนู
ๆแล้วหลอดเท่าไหร่
มันก็ไม่ได้ร้อนเยอะเนาะ
อืมไม่ร้อนเลย
เดี๋ยวหนูไปถามเดี๋ยวหนูไปถามเขาก่อนโอเค
เอามาให้สักหลอดหนึ่ง
มันเป็น ได้ได้ได้มันช่วยได้เลยนะยายผิน
อืม
เนี่ย นวดก็ไม่ได้เยอะเนาะ
อืม
เนี่ยคลึงบางเบา เนี่ยรูดเอาก็ได้นะคะยายผินเนี่ย เนี่ยรูดเอาได้เลย
อืม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปพึ่งพาหมอนวดละหมอนวดนี่ เนี่ยรูดรูดเนี่ยแค่รูดรูดค่ะยายผินเนี่ย
อืม
เนี่ยรูดรูด เนี่ย เจ็บน้อยลงเนาะตรงมุมนี้เนาะ
อืม
อ้าวหายแล้วดีใจด้วย โอเคค่ะอันนี้ นี่ยายผินการันตี
เอาการันตีจริงเลยเนี่ย
ของแท้ของแท้โอเคค่ะโอเคโอเคนี่ นี่นะคะคุณขา สนใจสั่งได้นะนี่ของแท้นะซื้อจากเขาแล้วก็ให้เขาไปดูแลนะโอเค